ของปลอมที่เซียนแค่ไหน ก็มองไม่ออก
Oh my God.
เปิดมาคลิปนี้นะ บอกว่า สิ่งที่ปลอมแล้ว ต่อให้เซียนแค่ไหน ก็มองไม่ออกนะครับ ที่ผมจะกล่าวถึงก็คือ ต้นกล้ายางครับ ต้นกล้ายางนะ เมื่อถูกนำมาจำถุง ผ่านการติดตามาเรียบร้อยนะครับนะ ปามาจำถุงแล้วปามาตั้งปนเปกันนะ หรือแม้แต่ ขายเฉพาะ ของปลอม ถึงจะเก่งกาจแค่ไหนนะครับนะก็ไม่มีวันมองออกครับ แต่เรามองที่ต้นยางนะถ้าเราไปมองเฉพาะที่ต้นกล้ายาง คุณมองไม่ออกหรอกครับเพราะว่ามันไม่มีอะไร ให้คุณมอง มองยังไงมันก็ต้นกล้ายางนั่นแหละนะครับ แต่ที่มาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ไม่รู้นะครับ เซียน เก่งกาจแค่ไหน มองไม่ออกจนกว่า ผ่านไปแล้ว7 ปี นะถ้าเป็นในกรณีนี้นะ มันก็จบที่ตัดนั่นแหละครับ <laughs> นะจบที่ตัดครับ ตัดแรก หลังจากที่คุณนำยางปลอมๆเนี่ยมาปลูกครบ7 ปี แล้วคุณก็เบิกหน้า นะถ้าเป็นภาษาใต้บ้านผมนะ ก็เรียกว่าตัดยางไงครับเบิกหน้ายางแล้วก็ตัดยางตัดไปตัดไปนะผ่านเวลาไปแล้ว2 ปี 3 ปีนะหลังที่จากเบิกมาแล้วนะ ทำไมยางมันไม่ออก <laughs> ทำไมยางมันไม่ออก นะใส่ปงใส่ปุ๋ยนะโอ้ยนะ พอเห็นไปดูไอ้สวนข้างๆนะโอ้ยทำไมมันออกจัง <laughs> นั่นแหละครับก็เพราะว่าคุณโดนของปลอมมาตั้งแต่นู่นเลยครับนะ ทีนี้ จบที่ตัดที่2ครับ ในเมื่อรู้แจ้งแถลงไขแล้วนะ ว่าเนี่ยยางปลอมแน่แล้วก็ต้องตัดครับ ตัดต้นมันเลยนะ <laughs> อย่าว่าไปนะบ้านผมมีนะบ้านผมมีนะ <laughs> ยางยังอ่อนอยู่เลยยางยังไม่ได้ เบิกหน้าไปแค่ ไม่ทันหมดหน้าแรก เจอปัญหามันไม่ออกอย่างนี้ครับ ก็ ไม่พอใจก็ตัดขายเลยครับ <laughs> ขายไม้ครับนะขายไปเป็นไม้คูนซะส่วนใหญ่เพราะว่าต้นมันยังไม่ใหญ่นะ เนี่ยครับ ของปลอมอย่างนี้ครับอันตรายนะ ทีนี้ ผมเนี่ยก็ได้รวบรวมยางแปลงหนึ่งเอาไว้นะครับ ซึ่งยางแปลงเนี้ย เป็นยางสายพันธุ์ปลอมนะครับ สายพันธุ์ปลอมนะครับ ยี่ห้อ มันดีแหละ นะยี่ห้อนะดีที่ดีมันก็มีอ่ะยี่ห้อ แต่ไอ้ที่มาของมันนะปลอม ผมเนี่ยอยู่กับมันมาเป็น หลักปี2 ปีนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดเอาไว้นะครับเพราะว่าผมมัดรวมเอาไว้แล้วนะครับ ตอนที่ผมอัปเดตถ่ายคลิปเกี่ยวกับยางแปลงเนี้ย ผมได้มัดรวมเอาไว้นะพี่น้องเข้าไปดูได้เลยนะ <laughs> แล้วจะรู้ว่ามันปลอมเป็นเช่นไรนะ หลังจากที่เราได้ของปลอมมาแล้วมันจะเป็นเช่นไรนะครับสมัยนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่นะ พวกปลอมยางเนี่ยมีอยู่นะมีอยู่นะ แต่ หลักการปลอมนะบางทีมันมีเจตนาไม่เหมือนกัน นะบางคนนะคือตั้งใจไปเลยอันนั้นนะมันเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีความตั้งใจไปเลยนะครับ แต่สมัยนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากความ ไม่เข้าใจนะ ทีนี้ครับถ้าใครอยากรู้ลึกเรื่องเกี่ยวกับยางปลอมเนี่ยวิธีการทำยางปลอมเนี่ย ผมก็ได้ทำเป็น playlist มัดรวมเอาไว้อีกแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะใส่การ์ดเอาไว้ให้อีกนะครับ ให้พี่น้องลองเข้าไป ไล่ดูนะไล่ดูเพราะมันมีหลายคลิปผมทำไว้หลายคลิปนะบางคลิปก็อาจจะพูด วกๆวนๆบ้างนะพี่น้องครับนะเพราะว่ามันเป็นช่วงแรกๆของการทำ YouTube เนี่ยพี่น้องก็ไล่ดูคลิปที่มัน ใหม่ๆอะนะ <laughs> ผมมัดรวมมาแล้วนะครับ ลองไปศึกษาหาความเข้าใจดูครับ ว่าปลอมเนี่ยปลอมทำไม ก็ปลอมกันยังไง หลังจากที่เราได้ยางปลอมมาแล้ว มันจะมีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ2 playlist เนี่ยผมจะปักเอาไว้ ในคลิปเนี่ยพี่น้องสามารถ เข้าไปเลือกชมดูได้จะ ดูคลิปไหนก่อนก็ได้ playlist ไหนก่อนก็ได้นะครับ ขึ้นปกคลิปมาปลอมๆเนี่ยว่าช่วงนี้เป็นไงครับ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวพันกันกับ พวก อะไร สายเก๊สายแต่นะที่เขาเป็นไวรัลอยู่ในช่วงนี้พี่น้องครับ <laughs> นะ เอาสักหน่อยไหมผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นชาวสวนเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ย ก็อาจจะ แขวนเหรียญพระหรือว่าพระเครื่องตอนไปกรีดยางอะผมว่ามีนะ เพราะว่าเรารู้สึกอุ่นใจไงแขวนแล้วเรารู้สึกอุ่นใจนะ ป้องกันผีบ้างอะไร <laughs> กลัวผีก็แขวนพระ นะหรือว่าแขวนไว้นะพระบางรูปนะบางหลวงพ่อเนี่ยก็บอก กันป้องกัน อะไร งูเงี้ยวเกี้ยวกอนะ อันก็ว่ากันไปนะนั่นมันคือความศรัทธานะครับเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกครับถ้าสายพุทธคุณน่ะ สายบูชา อันเนี้ยได้หมดแหละครับ ทุกหลวงพ่อ ขลังหมดแหละครับ เพราะมันอยู่ที่ใจอยู่ที่ศรัทธานะครับ แต่ถ้าเป็นสายปาณิชพี่น้องครับโอ้ย เนี่ยผมไม่ได้โม้นะพูดจริงๆนะ เนี่ยถ้าผมยังอยู่ในวงการ นะเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ย นะถ้าผมยังอยู่ในวงการแล้วก็อยู่ตลอดมาจนถึงวันนี้ ผมก็อาจจะเป็นเซียนไปแล้วนะครับ ไม่เป็นเซียนก็เป็นชิปแล้วล่ะครับ <laughs> มันไม่ชิปได้ไง ไอ้ในตาดที่เราพาไปอันเก้ไปกับชิปไปครับ <laughs> นะ คือถ้าพี่น้องจำได้นะ ย้อนกลับไปเมื่อราวปีพ.ศ. 2548 49 50 51 ตรงเนี้ย มันจะมีไวรัลอยู่ไวรัลหนึ่งนะในยุคนั้นก็คือไวรัลของยุคจตุคามครับ ซึ่งในยุคจตุคามนั่นแหละครับ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอ้โหโด่งดังกันมาหมดครับนะไม่ว่าจะเป็น พระเครื่องนี้เราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งหลักๆอยู่แล้วนะ ก็ มีของขลังบ้างอะไรบ้างโอ้มากันเต็ม มันเป็นกระแสอยู่นานประมาณ3 ปีครับ กว่าที่ทุกอย่างมันจะค่อยๆ เงียบหายไปโดยเฉพาะจตุคามนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำจตุคามในช่วงหลังๆอ่ะช่วงกระแส drop ลงแล้วอ่ะเรียบร้อยครับ <laughs> แต่คนที่ทำในช่วงที่กระแสกำลังมาเนี่ยโอ้โห ร่ำรวยกันทุกคนนะครับกระแสเหล่านี้นะครับ มันก็ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเกิดวิวัฒนาการขึ้นเยอะแยะนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะ ผมเนี่ยติดอยู่สองประเด็น นะที่ผมเนี่ย หันหลังให้กับ <laughs> วงการนะครับนะ ประเด็นที่หนึ่งครับ นะก็คือ เราไม่มีคน support ครับ ไม่มีคน support พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเซียนระดับแถวหน้า วันนี้ที่เขามีเงินมีทองมากมายเนี่ย เขาแค่เช่าพระ แล้วเอาไปตั้งไว้ แล้วเขาก็รวยเลยอย่างนั้นนะครับไม่ใช่นะ เขาสร้างโปรไฟล์ตัวเองขึ้นมา ให้มีความน่าเชื่อถือหรือว่า มีความเชื่อถือนั่นแหละนะครับ ทีนี้ครับ เมื่อเขามีความน่าเชื่อถือนะเป็นเซียน มันก็จะมีคนเข้ามา ขอให้ดูพระให้หน่อย อยากจะได้พระองค์นี้รูปนี้รุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับ แล้วฝากฝังไว้คนเหล่านี้ ดูให้ พอเขาได้พระ ตรงกับความต้องการของ พวกนายทุนหรือว่าเจ้าสัวอะไรก็แล้วแต่นะที่มา ขอให้ดูให้อ่ะ เขาก็พาไปขายให้คนเหล่านี้คนเหล่านี้เขาก็ซื้อในราคาแพงๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไว้ใจเซียนเหล่านี้นะครับ ซึ่งเซียนเหล่านี้ ตอนที่ต้นทางที่เขาไปได้พระมา เขาไปได้มายังไงครับ สมมติว่าอยู่บนคอผมเนี่ย <laughs> ผมเป็นคนชาวบ้านทั่วไปนะมันอยู่บนคอผมเนี่ย ราคาเต็มที่นะ ก็ไม่กี่บาทหรอก นะ แล้วยิ่งผมเนี่ย บอกพระที่ผมห้อยอยู่เนี่ยราคาเป็นแสนเนี่ยโหตาโตเลยครับพี่น้องครับเป็นแสนเหรอ แต่พอพาพระไปส่อง มันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันอย่างโน้นมันอย่างนั้น จาก100,000เหลือ50,000ครับ 50,000ก็ยังดีอ่ะสำหรับเราอ่ะแล้วก็ปล่อยไป แต่เขา พาไปให้เช่าสัวเท่าไหร่ครับ ถามว่าทำไมเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาโดยตรงไง ครับ อันประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่หนึ่งคือเราไม่มีคน support นะครับ เขาซื้อเราไป 50,000 เขาพาไปปล่อยเป็น 500,000 นน คุณคิดดูกำไร ส่วนต่างตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้คนรวยได้ไหม ได้อยู่แล้ว <laughs> เนี่ยแต่เราไม่มี คน support เพราะเราอาจจะอยู่แบบไม่น่าเชื่อถือแบบว่า <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะ สองครับ ประเด็นที่สอง ก็อย่างที่เขาพูดกันในตอนนี้ครับ ประเด็นตัวตัด มันจบที่ตัวตัดครับ คือถ้าเป็นพี่น้องเจ้าสวนเนี่ย ถ้าตัวตัดที่สุดยอดว่าเปื่อนก็ต้องสเต็นนะครับ เจ้าสวนยางนะ ได้สเต็นมานึก จบเลยมันรู้ไปจบแน่ ตัวตัด การันตีพระแต่ เก โอ้โห ผมว่ามัน รุนแรงไปนะครับ <laughs> โอ้ยอาการหนักเลยอย่างนี้คือที่ผมพูดเนี่ยนะก็อย่าหมั่นไส้ผมแล้วกันนะคนที่ <laughs> ไม่รู้ว่าผมไม่เชียร์ฝ่ายไหนนะแต่ผมเอาหลักเกณฑ์ก็แล้วกันนะครับ ผมจะสมมุติเรื่องหนึ่งนะ มันเป็นสมมุติเรื่องจริงครับ เมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับในยุคจตุคามอ่ะ ตอนที่เขาสร้างพระสร้างอะไรกันสร้างจตุคามกันนะในสมัยนั้นเนี่ย นะพิธีนี่โอ้โหนะอลังการนะ แต่ระบบ Facebook ในชนบทนะมันก็ยังมีน้อยอยู่นะในตอนนั้นนะมันมีแล้วแหละมันมีแล้วแหละโทรศัพท์มันก็ ถ่ายรูปได้แล้วนะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้บ้างแล้วนะ แต่คนในชนบทนะเขาก็อาจจะยังเล่นระบบ โลกออนไลน์ไม่เป็นหรอกครับนะ ก็เล่นไม่เป็นหรอกนะ มันก็เลยไม่หวือหวาแต่ถ้าเป็นสมัยนี้สนุกเลยนะ <laughs> สนุกเลยนะ เมื่อก่อนครับ ทุกพิธีการเนี่ย เวลาปลุกเสกพระโดยเฉพาะวัดที่มีชื่อเสียงสักหน่อยนะ เขาก็จะ ทำพิธีการปลุกเสก ก็ต้องมีดารามา <laughs> เอ้ยได้ดาราก็โผล่เขาปลุกเสกพระเนี่ยผมนะ <laughs> แต่ผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขานะพวกดาราที่เขามานะตัวเขาถูกเชิญมาไงนะครับ ทางคณะกรรมการผู้จัดสร้างหรือทางวัดเขาเชิญมาเชิญพวกดารามาเพื่อมาเป็นตัวค้ำประกัน ถึงพิธีที่ยิ่งใหญ่ เวลา ปล่อยให้เช่าพระเนี่ยมัน คนในตอนนั้นอ่ะคนที่จะเช่าพระในตอนนั้นเขาก็จะดูองค์ประกอบ พิธียิ่งใหญ่ไหมในพิธีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะมีดารามาเนี่ยโอ้โหยิ่งดีเลยนะดารายิ่งดังเนี่ยก็ยิ่งดีนะ โอ้โหใบจองเนี่ยเข้าไปนะเปียบเปียบเปียบนะ <laughs> เนี่ยนะ แล้ว ผมเนี่ย ก็ได้ เป็นคนเบื้องหลัง ได้เห็น ตอนที่เขา ตัดกรอบพระครับ เพราะว่าพระ นะเหรียญพระนะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเหรียญครับ มันมีมีดแม่พิมพ์นะหลังจากที่แม่พิมพ์ก็พิมพ์มาแล้วมันก็จะ มีปีกของมันนะ เพราะว่าเวลาพิมพ์มันก็ต้องมีกรอบมันล้นออกมานึกออกไหมครับนะ มันจะให้องค์พระไปเท่าเป๊ะกันมันไม่ได้นะเพราะว่ามันก็ต้องไป ถ้าเป็นแผ่นโลหะมันก็ต้องเป็นแผ่นเข้าไปนะเป็นแผ่นเข้าไปแล้วแม่พิมพ์ก็ยับปึ้ม พอมันยับปั๊บนะมันก็จะมี ไอ้ร่องที่เหลือนั่นแหละครับ ก็จะพาไปเข้า เครื่องตัดนะเครื่องตัดนะสมัยก่อนนะเครื่องตัด จริงๆในยุคนั้นอ่ะมันก็มีระบบ เกี่ยวกับ ทันสมัยขึ้นมาแล้วแหละนะครับนะแต่ตัวตัดนะมันก็ยังต้องคงเดิม สมมุติว่าเหรียญเป็นเหรียญรูปเสมานะครับตัวตัดมันก็ต้องเป็นรูปเสมานะเท่าเหรียญพอดีนะครับไหมครับ พอปาไปตั้งนะพอปาเหรียญพระที่มีปีกอยู่นะ ปาไปตั้ง เขาก็จะมีตัว ตัดลงมานะครับ พอตัดปั๊บนะเหรียญก็ หลุดลงไปนะครับ จะพาไปทำอะไรต่ออันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ก็ตัดพระมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมสมมุตินะ ผมสมมุติเพราะผมก็เห็นมาไง แต่ผมสมมุติให้มันเป็นตัวเลขขึ้นมาสมมุติว่าเหรียญหลวงพ่อเนี่ย ทำขึ้นมา 5,000 เหรียญครับ นะสมมุตินะ 5,000 เหรียญจริงๆมันเหลือแหละ <laughs> ทำ 5,000 เหรียญ เขาตัดไปตัดไปตัดไปนะครับ ตัดไปได้ 2,500 เหรียญ ไอ้บล็อกตัวตัดนะ บล็อกตัวตัด มันสึกกับมันเฮี้ยนภาษาใต้ว่าเฮี้ยนมันเฮี้ยนมันไม่คมเลยเมื่อเราตัดยางอันนี้ตัดไปได้500 ต้นซึ่งเบสไม่คม เบสไม่คมก็ต้อง มาหลับไหม แต่ถ้าว่าเคย พาไปซ่องเล่มกับเปลี่ยนเล่มไหม ไปเปลี่ยนเล่มไหม ทีนี้ตัวตัดเหรียญก็เหมือนกันครับเขาก็ต้องเปลี่ยน เพราะคนที่เขาผลิตพระ เขาก็รู้อยู่แล้วไงว่า เพราะอาชีพเขาเขารู้ว่าพระจำนวนเท่านี้ต้องใช้ตัวตัดประมาณเท่าไหร่นะเพราะตัดไปตัดไปตัดไปเดี๋ยวมันสึกมันหรอ เขาก็เปลี่ยนใหม่ครับ 2,500 เหรียญหลังจากนี้รับรองได้ครับตัวตัดมันไม่ตรงกันแล้วครับ รอยตัวตัดมันไม่ตรงกันแล้วครับ กับไอ้ 2,500 เหรียญก่อนหน้าเนี่ย ไม่ตรงกันแล้วครับ อ่ะ แต่พระอยู่ในวันเดียวกันนะ ตัดในวันเดียวกันตำมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าจะเอาตัวตัด มาเปรียบเทียบกัน รับรองไม่ตรงกันครับ แต่ในวงการนะสมัยนี้บอกว่าอะไรครับ บอกว่าจบที่ตัวตัด จบเฮอะดิ <laughs> ไม่จบครับตัวตัดไม่จบ ถ้าอาศัยหลักตัวตัดเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าทำไม ก็เพราะว่า ถ้าหากว่าเซียน เล่นตัวตัด ตัวแรก เขาก็จะบอกว่าตัวตัดนิยม ไอ้ตัวตัดที่มันถูกเปลี่ยนไปอ่ะก็บอกตัวตัดไม่นิยม สามารถปามา ถองอ่ะ คือก๊อปราคาต้องก็เป็นภาษาไทยแบบผมต้อง ก็เหรียญในวันเดียวกันตามมาพร้อมกันทุกอย่างเหมือนกันหมด นะ ราคาสมมุติว่าราคา 50,000 มันก็ต้อง 50,000 เหมือนกันสิครับเหรียญชุดนั้นนะ แต่เนี่ย พอส่องโอ้ยนี่ตัวตัดนิยม ตัวตัดไม่นิยมนะปามาเบรกราคากันปามา ราคาต่างกันเลย เหตุเพราะเปลี่ยนตัวตัดเนี่ย และวันนี้มาบอกว่าตัวตัด ตัดสินทุกอย่างได้ไม่ได้ครับไม่ได้ นะ ไม่ได้ และวันนี้ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะ หลายคนบอกจบที่ตัวตัดไม่จบครับ จริงๆอ่ะมันไม่จบหรอก คนที่ศึกษาเรื่องพระเรื่องเหรียญมาเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องนี้ดีนะ ผมจะบอกให้ แล้ว พระเก๊ ที่ตำเก๊ตำปลอมนะครับ จริงๆอ่ะมันก็ดูไม่ใช่ยาก แต่ผมจะไม่พูดแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวตกวอง อย่างเราก็จนไม่ มันยนไม่ดันอยู่แล้วเป็นกองเราก็ไม่ตูด แต่ผมจะพูดอย่างนี้นะ อันเนี้ยถือว่าเป็นความรู้มุมมองก็แล้วกันนะ ก็คือ นะคนที่เขาปลอมเหรียญนะครับตามเหรียญเก๊ ไม่ใช่อยู่ๆนึกสนุกขึ้นมาแล้วเขาก็จะปลอมนะครับ เพราะว่า ถึงแม้การตำปลอมตำเทียมตำเก๊ไม่ว่าอะไรครับ นะไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ต้องลงทุนถึงแม้ว่าจะใช้ทุนน้อย <laughs> แต่ก็ต้องลงทุนลงเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกการปลอมทุกการทำมันต้องมีเป้าหมายครับ นะ อยู่ๆนึกสนุกนะมาควักเงินถึงแม้ว่าอาจจะไม่มากนะมาทำเพื่อสนุกเดี๋ยวมันไม่มีหรอกครับ ทำก็ต้องมีเป้าหมายนะครับ แล้วยุค 2549 พี่น้องครับ หลังจากที่กระแสไวรัลของพระเครื่องบ้างจตุคามอะไร วิวัฒนาการการเก๊เหรียญนะเยอะมากครับในยุคนั้นการปลอมสมัยใหม่นะตั้งแต่ยุค 2549 เป็นต้นมาเนี่ยถือว่าเป็นการปลอมที่มีความแนบเนียนขึ้นจะบอกให้ แต่ถึงอย่างไรพี่น้องครับ มันก็ยังดูออกไงถ้าคนเข้าใจอ่ะ มันยังดูออกครับ <laughs> ดูออกนะ มันจะเหมือนเป๊ะไม่ได้ครับ ของที่มันไปถอดแบบมา มันจะมาเหมือนเป๊ะไม่ได้ มันแตกต่างกันเยอะนะครับอย่าดูแต่ตัวตัดครับให้ไปดูรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับ เหรียญเนี้ยเป็นพิมพ์ ของ พิมพ์ไหนอ่ะนะมันเป็นพิมพ์ไหน แล้วไปเอาเหรียญแท้มา เหรียญแท้ของพิมพ์นั้นอ่ะมาดู ตำหนิอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงกันไหมหรือว่ามันเยื้องกันอยู่หรือว่ามัน ถ้าไปส่องดูบอกคมคมอะไรคมอะไรคุณคมอ่ะ อะไรคมครับ <laughs> โอ้โหคมกิ๊บ อะไรคมครับ ดูครับดู นะลายเส้นอะไรต่างๆนะมันอยู่กันคนละทิศละทางเลยนะ แล้วบอกพิมพ์เดียวกัน เป็นไรนะโอเคแล้วเดี๋ยว ไก่กล้องไก่ใหม่ไก่ใหม่ วังนี้คลิปไวรัลเยอะ ไก่ใหม่ลอยพี่น้องครับนะไม่ลอย เอาไว้ทำคลิปผมปักตะกร้าไว้แล้วพี่น้องก็ไปสนับสนุนมั่งได้นี่กล้องแต่ครับ แต่ เพราะว่าพอเล่นซึ่งมันมีเสียงดังนะแต่โอเคครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่การรับชมฝากกดติดตามด้วยคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับรับรองสนุกครับ